ค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะช่วงซีอิ๊วฟันธงผลฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันคู่แรกนะคะ ระหว่างเม็กซิโกแล้วก็แคเมรูนกันค่ะว่าซีอิ๊วจะฟันธงที่ทีมไหนนะคะ เม็กซิโกค่ะ คู่แรกนะคะซีอิ๊วฟันธงให้กับเม็กซิโกค่ะ คู่ต่อไปนะคะ ระหว่างทีมสเปนแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าซีอิ๊วจะฟันธงทีมไหนค่ะ สเปนค่ะ คู่ที่สองนะคะ เป็นสเปนนะคะซีอิ๊วฟันธงให้สเปนเลย คู่ที่สามค่ะ ระหว่างชิลีแล้วก็ออสเตรเลียค่ะ ดูกันนะคะ ชิลีค่ะ คู่ที่สามนะคะ ผลปรากฏว่านะคะ วันนี้ซีอิ๊วฟันธงให้กับทีมเม็กซิโก สเปนแล้วก็ชิลีค่ะ